สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Mystery Story ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความลับ หนังลึกลับ และสปอยเรื่องเด็ดที่คุณอาจคาดไม่ถึง
ถ้าคุณชอบหนังที่ทั้งระทึก ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยปริศนา อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราไว้เลยนะคะ
วันนี้เรามากับภาคต่อสุด dark ของหนังไวรัสที่เคยสั่นสะเทือนโลกกับเรื่อง 28 Years Later เมื่อความหวังริบหรี่และเชื้อร้ายอาจไม่ใช่แค่อดีตอีกต่อไป
ก่อนจะไปลุยกัน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อยากสนับสนุนให้เราทำต่อไปได้นานๆ สามารถ donate ผ่าน QR ที่อยู่บนหน้าจอ หรือกด Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ
ในปี 2002 ตอนที่ไวรัสเรดเริ่มระบาด เด็กชายคนหนึ่งชื่อ จิมมี่คริสตัล หนีเอาชีวิตรอดจากบ้านกลางที่ราบสูงสกอตแลนด์ ขณะที่ครอบครัวของเขาถูกผู้ติดเชื้อโจมตีอย่างโหดเหี้ยม
เขาหลบเข้าไปในโบสถ์กับพ่อของเขาซึ่งเป็นบาทหลวง แต่กลับพบว่าพ่อของเขากำลังสวดมนต์อย่างมีความสุข ราวกับยินดีต่อวันสิ้นโลกที่จะมาถึง
ก่อนที่พ่อของเขาจะยอมสละชีวิตต่อหน้าฝูงติดเชื้อ เขาได้มอบสร้อยคอรูปกางเขนให้จิมมี่ เป็นสัญลักษณ์สุดท้ายแห่งศรัทธาและความรอด
ตัดภาพมาที่ 28 ปีต่อมา โลกเปลี่ยนไป ไวรัสเรจอาจถูกกำจัดจากยุโรป แต่เกาะอังกฤษยังถูกปิดตาย ภายใต้การกักกันที่ดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด
ผู้รอดชีวิตเพียงหยิบมืออาศัยอยู่บนเกาะศักดิ์สิทธิ์ลินดิสฟาน พวกเขาใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงในโลกหลังหายนะ
หนึ่งในนั้นคือเจมี่ คนเก็บขยะธรรมดาธรรมดา ที่มีภรรยาชื่ออิสลา ซึ่งป่วยด้วยอาการทางจิต และลูกชายวัย 12 ปีชื่อสไปค์
เจมี่กับสไปค์ออกเดินทางสู่แผ่นดินใหญ่ เพื่อพิธีกรรมล่าสัตว์ที่แฝงไว้ด้วยความโหดร้าย และการเติบโตทางจิตใจเพื่อก้าวสู่การเป็นผู้ใหญ่
แต่สิ่งที่พวกเขาพบไม่ใช่แค่สัตว์ พวกเขาเจอฝูงติดเชื้อ
รูปร่างอ้วนใหญ่คลานอย่างเชื่องช้า สไปร์ลังเลก่อนจะยิงธนูเข้าที่ตัวของมัน โอ้ยน่ากลัวจังค่ะ
ยังมีอีกตัวคลานมาอย่างเชื่องช้า เจมี่จึงกำจัดมันเช่นเดียวกัน ไม่เป็นไร พ่อเขายังอยู่ดูแล
ตอนนี้พวกเขาอยู่ในแผ่นดินใหญ่ เต็มไปด้วยสรรพสัตว์ ยังมีอีกสิ่งมากมายที่จะต้องพบเจอ
หลังจากนั้นเขาต้องสองก็เข้าไปในบ้านร้าง พบซอมบี้ตัวหนึ่งถูกแขวนอยู่ ถูกดีตราว่าจิมมี่ สไปร์ตกใจหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เจมี่บอกให้สไปร์ยิง แต่สไปร์ไม่กล้ายิง เจมี่จึงยิงธนูมันจึงถูกกำจัด
พวกเขาออกมาจากบ้านร้าง เดินไปพบซากสัตว์ ถูกแขวนอยู่บนต้นไม้ เจมี่จึงบอกว่ามีตัวอัลฟาอยู่บริเวณนี้ เขาเดินต่อมาเวลาโพล้เพล้
และเบื้องหน้าของพวกเขาคืออัลฟาผู้ติดเชื้อที่ฉลาด แข็งแกร่ง และอันตรายกว่าทุกคน
ทั้งสองคนต้องหลบซ่อนในบ้านร้าง
อัลฟาตามเข้ามา เจมี่กำจัด หลังจากนั้นพวกเขาจึงไปหลบบนห้องใต้หลังคา พลบค่ำแล้ว พวกเขาคงต้องนอนพักกันที่นี่ ตัวอัลฟามีอยู่มากมาย มีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่น้อยมาก
สไปร์ได้กล่าวขอโทษด้วยความผิดพลาดของเขา เขาไม่กล้าที่จะยิงซอมบี้ทำให้เกือบเอาชีวิตไม่รอด เขาฝันถึงแม่ของเขาที่รออยู่กลางทะเล กลางดึกยังไม่ทันตื่น สไปร์ถูกพ่อของเขาลาก พ่อบอกว่าเราต้องไปกันแล้ว ตึกกำลังพังถล่ม เจมี่กล่าวว่าเราคงต้องเดินทางกลับกันแล้ว น้ำคงลดพอที่จะเดินได้ จากนั้นเขาทั้งสองก็เดินทาง อัลฟามากมายอยู่บนแผ่นดิน ทั้งสองเดินทางอย่างระมัดระวัง เมื่อมาถึงริมทะเล น้ำยังสูงอยู่ เขาทั้งคู่ตัดสินใจเดินลุยน้ำไป อัลฟาตัวหนึ่งกำลังไล่ตามเขา เขาทั้งสองจึงวิ่งแบบ4คูณร้อยลุ้นจริงๆ หายใจแทบไม่ทัน อัลฟาวิ่งใกล้เข้ามา เขาทั้งสองใกล้จะถึงประตูแล้ว คนที่เฝ้าป้อมปราการสังเกตเห็น จึงสั่งให้ยิงลูกไฟออกไป แล้วเขาทั้งสองก็เข้ามาในเมืองได้อย่างปลอดภัย
ชาวบ้านเฉลิมฉลองชัยชนะ และยกย่องสไปค์เป็นฮีโร่ตัวน้อย แต่สไปค์ไม่พอใจ พอพ่อของเขาเสริมแต่งเรื่องราวเกินจริง
ความลับก็แตก เจมี่มีความสัมพันธ์กับครูประจำหมู่บ้านชื่อโรซี่ ความไว้วางใจของลูกชายก็เริ่มสั่นคลอน
เขามาคุยกับคุณปู่ คุณปู่เล่าให้ฟังถึงหมอคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะช่วยรักษาแม่ของเขาได้
สไปร์มีความขัดแย้งกับพ่อของเขา เขากล่าวถึงพ่อซึ่งนอกใจภรรยา เจมี่จึงตบสไปร์
เมื่อได้ยินจากปู่ว่าหมอยังมีชีวิตอยู่ ดรเคลสัน สไปค์จึงวางแผนจะพาแม่ไปหาหมอด้วยตัวเอง
เขาแอบจุดไฟเผาโรงนา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และลักพาตัวแม่ข้ามไปยังแผ่นดินใหญ่ ท่ามกลางฝูงติดเชื้อ
ทั้งสองไปหลบในโบสถ์ร้าง แต่คืนแรกกลับโหดร้ายเกินคาด ไอหลับเผลอมาฆ่าผู้ติดเชื้อที่บุกมา ขณะสติหลุด
หรือสัญชาตญาณความเป็นแม่เลยเหรอคะน้องแนน
ใช่ค่ะ
พี่ว่าจริง ๆ แล้วเขามาจะอยากปกป้องลูกชายของเขาเอง อีกด้านหนึ่ง กลุ่มทหารตามล่าพวกอัลฟา กลุ่มทหารพวกนี้มีความชำนาญ แต่บางคนก็ยังเอาชีวิตไม่รอด การตามล่าเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
สไปค์และแม่ถูกโจมตีด้วยซอมบี้อัลฟา พวกเขาหนีเข้ามาในปั๊มน้ำมันร้าง ไอระเหยของน้ำมันเต็มไปหมด เมื่อจวนตัว อีริกได้เข้ามาช่วยไว้ทัน ยิงปืนทำให้ปั๊มน้ำมันระเบิด
หลังจากนั้นพวกเขาถูกช่วยเหลือโดยเอริก ทหารชาวสวีเดน ผู้รอดชีวิตสุดท้ายจากเรือลาดตระเวนของนาโต
ไอลาได้ช่วยเหลือผู้หญิงติดเชื้อที่ตั้งครรภ์และทำคลอดเด็กหญิงที่น่าประหลาดใจว่าไม่ติดเชื้อ
แต่อีริกกลับมองว่าทารกคือภัย เขาขู่ว่าจะฆ่าทั้งหมด ก่อนที่ตัวพ่อของอัลฟาจะโผล่มาแล้วตัดหัวเขาทิ้งเลย
และนั่นก็เป็นจุดที่ดรเคลสันปรากฏตัวพร้อมปืนลูกซองและยา เขาเป็นหมอแต่ก็หมกมุ่นกับความตาย
เขานำทุกคนไปยังอนุสาวรีย์ที่สร้างจากกระดูกมนุษย์ พร้อมเผยปรัชญาเมเมนโตมอริ จำไว้ว่าคุณต้องตาย
เขาเปิดเผยว่าไอลากำลังจะตายด้วยมะเร็งระยะสุดท้าย และแนะนำสไปค์ให้เรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง
หลังการุณยฆาต เคลสันมอบกะโหลกของไอลาให้สไปค์ไปวางบนยอดอนุสาวรีย์เหมือนส่งเธอกลับคืนสู่โลก โอ้ยเศร้าจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะน้องแนนร้องไห้ดีกว่า
ใช่พี่ <laughs> ชีวิตต้องไปต่อ เมื่อแซมสันอัลฟาบุกเข้ามา สไปค์กลับต้านไว้ได้อย่างกล้าหาญ เคลสันลอร์ด และแนะนำให้เขาพาเด็กหญิงกลับหมู่บ้าน
แต่สไปค์กลับเลือกทิ้งทารกไว้ที่หน้าหมู่บ้าน ก่อนจะเดินจากไปยังแผ่นดินใหญ่ พร้อมกับความรู้สึกผิดและความว่างเปล่า
เจมมี่อ่านจดหมายที่ลูกทิ้งไว้ บอกว่าเขาตั้งชื่อเด็กนั้นว่าไอล่า และสัญญาว่าจะกลับมาเมื่อพร้อม
28 วันต่อมา เด็กหนุ่มผู้หนีออกจากบ้านในอดีต จิมมี่ กลับมาอีกครั้งในฐานะผู้นำลัทธิ
พร้อมสร้อยกางเขนกลับหัว และการรอคอยวันพิพากษาที่ยังไม่จบสิ้น
นี่คือเรื่องราวของหนัง 28 Years Later ภาคต่อที่ทั้งหม่น dark และสะเทือนใจ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง My Mystery Story ของพวกเรานะคะ
และหากอยากให้พวกเราทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป สามารถ donate หรือส่งกำลังใจให้ได้ทางลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวสุดลึกลับที่รอให้คุณมาค้นหาค่ะ บ๊ายบาย